นี่มาแล้ว เจ้า เจ้าดำเหรอ
เจ้าดำ
ขี่อะไรกันอยู่เนี่ย พาเจ้าดำมาขี่ช้างนะคะ
เจ้าดำครั้งแรก
ก่อนที่จะพาไปหาเจ้าส้ม
ครั้งแรก
ครั้งแรก โอ้โห อยู่บนงาเลยเหรอ โอ้โห แม่ขี่ช้าง เจ้าดำขี่งานะ เจ้าดำตัวนี้มันใหม่มากเลยนะ เพิ่งซื้อมานะ
ซื้อมาเป็นของขวัญเจ้าส้ม
หรอ ของขวัญเจ้าส้ม อ่ะย้ายที่หน่อยมาตรงนี้หน่อย อ่ะ นอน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  นอนบนงาช้างเลยอ่ะ
ไม่ได้เอาเจ้าส้มมา
ไม่ได้เอาเจ้าส้มมา เจ้าส้มอดมาเที่ยว
แต่เจ้าตรงนี้เนี่ย คือเจ้าส้มยังเป็นตำนานอันดับหนึ่งอยู่
ตำนานอันดับหนึ่ง แต่ว่าเนี้ยมันโดนงวงช้าง งวงช้างรัดขึ้นมานะ ตวัดขึ้นมา แต่ว่าอย่าไปเข้าปากนะ เดี๋ยวช้างกินเข้าไปเลยนะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ ระวังให้ดีนะ ระวังช้างกิน เจ้าดำเข้าไปเลยนะ ไปตัวไหนอีก ตัวไหนอีก ตัวไหน ตัวไหน <laughs> พามาเที่ยว
เย็นนี้
อันนี้คือตัวอะไร
แพะบนเขา
เจ้าส้มในตำนานเด็กๆต้องมี อืม อันนี้ตัวอะไรแม่นึกไม่ออกอ่ะ
เป็นแพะภูเขา
แพะภูเขาเหรอ
แพะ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 เจ้าส้ม
สนุกไหมครับ
เจ้าส้ม
สนุกไหมอะมาเที่ยว วัดไร่ขิง
อะไรเนี่ย ไม่ขี่ นี่ เจ้าส้มขี่ได้เลย
เดี๋ยวกลับไปแล้วไปคุยให้เจ้าส้มฟังด้วยนะว่ามาเที่ยวแล้วเจอตัวอะไรมั่ง
นี่
อันนี้คือตัวที่สองที่มาขี่นะคะ
อันนี้ตัวที่สี่แล้ว
เจ้าดำเพิ่งขี่ตัวที่สองเอง
ที่สาม
พาไปขี่อีกกี่ตัวดีนะ ขี่ช้างได้ไหมอะสูงมากเลยสงสัยจะไม่ได้
เจ้าส้มตัว เจ้าดำ
เจ้าดำมันกลัวนะ กลัวความสูง เพราะว่าตอนนี้มันตัวเล็กมาก มันถูกย่อส่วนเอาไว้ มาทางนี้ จะเป็น ขี่ตัวอะไรครับ
ม้าลาย
ม้าลาย
ลายตามาก
เฮ้ยกันมาแล้ว
ม้าลายม้าตา
<laughs>
นิวนิว กอซิลล่า
เด็ก เด็กเจอก็อดซิลล่าละ
นิวนี่ไม่สนใจแต่กอซิลล่าสนใจ
<laughs> เมฆลงมาก่อนก็ได้เมฆให้น้องขี่ก่อน
พี่โอขึ้นลูก
อยู่หัวได้
ก็อดซิลล่า
นี่คือการไม่ใช่เหรอลูก
เด็กๆชอบ เด็กๆชอบ
นิว
ตัวนี้ตัวที่สี่นะคะ
ไม่ได้หรอกลูก
วัว
ที่เจ้าดำจะมา
ขึ้น
ขี่หลัง
ทีหลังทีหลังทีหลัง
ตัวนี้ขี่แป๊บเดียวพอนะ เจ้าวัวเนี่ย
ขี่บนหัวได้ด้วย
แป๊บเดียวพอ อย่าไปขี่วัวนานนะ พอแล้วไม่พอแล้วพอแล้วมาพอพอ ไปขี่ตัวอะไรต่อดีนะ
การอาไม่มีเหรียญสิบแล้วลูกมาใช้แต่เหรียญสิบลูก
ไปหาแม่ผู้
ขี่ตัวเล็กนี่ไงแม่ตัวเล็กเนี่ย ลูกยีราฟอ่ะ แม่ ได้ไหมครับ
ตัว มาสามตัว
มีหมาด้วย อุ๊ย หมาตกใจป่ะ เมฆชอบหมามากเลยอ่ะ เอาตัวไหนอีกดีครับ เมฆไม่ยอมให้ขี่ยีราฟเลยเหรอเมฆ เจอแล้วตัวที่จะให้ขี่ตัวต่อไปนะคะ
ถือว่าเป็น ความศึกษา
ถ้าหยอดเหรียญมันจะมีเสียงด้วยนะ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราได้เกิดมาแล้วในชาตินี้ได้ทำ
เมฆแม่ว่าเมฆจะตกลงมาแน่เลย
นี่
ทาน
เดี๋ยวแม่ช่วยจับ
สมาทานศีล
มันลื่น
และยังได้มาเสริมสร้าง
แม่ช่วยจับ มันจะตกลงไปทั้งคู่ไหมเนี่ย
ปัญญาบารมี
นี
ด้วยการทำบุญ
่
เมฆไม่ต้องขี่เนาะ
สมทบเป็นปัจจัย
มันสูง
เจ้าส้ม
ซึ่งอานิสงส์
เจ้าอะไรกันแน่
เราก็จะได้เกิดมา
เจ้าอะไรกันแน่ตัวเนี้ย
มีปัญญา
เขียว
เจ้าเขียวหรือเจ้า
ธรรมะคำสอน
เจ้าดำ
เขียวเขียว
เจ้า
ตกลงเป็นเจ้าเขียวแล้วเหรอ
พร้อมกันนั้นก็ยังเป็น
ไม่ใช่
สีเขียว
เหตุเป็นปัจจัย
เจ้าดำแล้วเหรอ
นี่มันเขียวแล้วอ่ะ
ให้เรา
มันเขียว
มีลูกหลานที่เรียนเก่ง
เขียวแล้วใกล้ชิดธรรมชาติ
มีลูกหลานที่
อ่า ให้เจ้าเขียวขี่ไปก่อนนะ
เรียน ได้ด้วยความตั้งใจ มีความฉลาด พร้อมกับที่จะได้มีปัญญาในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบัน
ตัวนี้ใหญ่มากเลยอะแม่
มีปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ พร้อมกันนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่รู้จัก
เมฆอยากขี่เหรอ อยากขี่เหรอ
พระคุณแม่ พระคุณของครูบาอาจารย์พระคุณของที่อยู่อาศัย
ชมพูลงมาแล้ว นี่มัน
ตกลงมาเลยเหรอ
พระคุณของ
หัวทิ่มเลย
ประเทศชาติแผ่นดินที่เราได้อยู่อาศัย ทั้งหมดนี้ก็ล้วนมาจากการได้มีปัญญา
แล้ว
ฝึก
มันจะโดนขี้เหรอ ขี้หรือเยี่ยว
ครูบาอาจารย์
มันจะโดนอะไรกันแน่
ทำให้สิ่งที่เรายังไม่เคยทราบ
ตัวใหญ่มากเลย ฉี่กัน
มันรู้จักไหมเนี่ยที่นี่คือตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือตัวอะไรคะ ฮะ
นี่
ควายเขายาวนะคะ อุ๊ย <laughs>
เที่ยวเยอะจัง
หาหาหาตัวที่จะขี่ หาตัวเตี้ยๆ หาตัวไหนยังไม่ได้ขี่อีก ตัวไหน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 
นี่
<laughs> ตัวนั้นอย่าไปขี่มัน แม่ตัวนี้เขาหักเหรอ
นี่เหรอ เฮ้ยองุ่น
<laughs>
องุ่น ผลิตองุ่นด้วย มีเครื่องผลิต
อุ๊ย <laughs> ไม่ถ่าย
ควายบอกว่า เหม็นจนเขาหลุดเลยอ่ะ หักเลยอ่ะเจ้า เจ้าเขียวก็บอกว่าเหม็น
<laughs> มายีราฟอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังเยอะ ก็ยังก็เยอะ นี่ไงพูดเสียงได้ จะส้มขี่ ขี่ไม่ถึง ถึงที่ถึง ขี่
ไปตัวนู้นดีกว่า ตรงนี้แม่ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้คือคล้องเหรอ คล้องใหญ่มาก
เนี่ย นั่นน่ะค่อยเผื่อ
อืม โม่งเหรออันนี้ อะไรอ่ะ ใหญ่มาก
แม่พาเจ้าส้ม
เจ้าเขียว
พี่เขียว ไปขี่หินดีกว่า
ไปขี่อะไรอีกดีเอ่ย เจ้าเขียวมึนหัวแล้วมั้ง พาวิ่ง นั่งพักก่อน เห็นไหมมึนหัวเลยอ่ะ จบคลิปแค่นี้ละกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ จบยังครับ
อยาก
เอ้า ไปต่อเหรอ
กระโดด
กระโดดข้ามก้อนหินมานี่เลย แล้วก็เดินเล่นริมสวนดอกไม้ แล้วก็ไปนั่งพักที่ หินก้อนหิน แล้วก็ไปถ่ายรูปกับป้าย ไปถ่ายรูปกับป้ายวัดไร่ขิงก่อน แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้เลย หนึ่งสองสามแม่หันมา โอเค เรียบร้อย